ขอเชิญร่วมงานประจำปี ปิดทององค์หลวงพ่อแดง วัดใหม่ห้วยลึก ตำบลสวนป่าน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานเปิดงาน คุณรุ่งทิวาเจนจิตมั่น ทุกคืนสนุกสนานกับรำวงย้อนยุค วันที่ แปด พบกับออสโฟเอสเต็มวง
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน
วันที่ เก้า และวันที่ สิบ พบกับชาญชัยคอมโบ
พี่เขาทำงานบ้างเหรอวะ
วันที่ สิบเอ็ด รำวงสอนสุพรรณโชว์
ตายแน่ หวังหวังตายแน่ตายแน่
วันที่ สิบสอง พบกับซุ้มไก่เก่ง ชมภาพยนตร์ลิเกรุ่งชินกร
เวลามันกำลังตันแลนเต้นเต้นมันบอกโอ้โห ให้กูต้องทำยังไง โอ้สาวก็มาคน
ชมฟรี และขอเชิญร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมี
เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ
ตักไข่ปลามหากุศล สนใจติดต่อจองร้านค้า วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม แปด สี่ สอง เก้า ศูนย์ ประธานดำเนินงานการจัดงาน นายกระหงแพอัด หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครองประชาชน และชมรมจิตอาสาพัฒนาวัดใหม่ห้วยลึกร่วมกันจัดงาน อย่าลืมวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
พันรักหักโครมเขามีคู่ชม อยู่แล้วนักเรียนราม